สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้นะคะ EP นี้ขายราชินีนะคะ ราชินีพันดอก มีแบ่งปันอยู่ที่1ต้นนะคะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์นี้จะไปไม่ได้นะคะไซส์นี้จะไปไม่ได้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยอันนี้ขอเป็นรับที่หน้าร้านนะคะ ขอรับหน้าร้าน สำหรับต้นนี้นะคะ ราชินีพันดอกต้นนี้จะเปิดอยู่ที่ 4,500 นะคะ ต้นใหญ่ๆเลย เขาแผ่มากค่ะนุชกลัวว่าถ้า รัดแน่นเกินไปกลัวกิ่งก้านเขาจะหักนะคะ ก็เกรงว่าจะไปไม่ได้ค่ะ อันนี้ขอไปรับที่หน้าร้านแล้วก็จะมีแบ่งอยู่ที่1ต้นนะคะ ฟอร์มสวยมาก ฟอร์มสวยมาก อันนี้เหมือนเขาจะกลายนะคะ เหมือนเขาจะกลายบ้างนะคะ ราชินีพันดอก ยิ่ง ต่อให้เป็นเมล็ดได้ก็กลายได้นะคะ อันนี้นุชต้องขออภัยนะคะ ไม่ทราบว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเมล็ดนะคะ หรือว่ากิ่งตอนนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้ปกติเปิดอยู่ที่ 1,500 นะคะ วันนี้ไลฟ์นี้นะคะ เปิดให้ที่ 1,200 นะคะ สวยมาก สวยมาก หัวใหญ่ๆเลย ค่าจะส่งนะคะ ค่าจะส่ง 150 บาทนะคะ เดี๋ยวดอกมาก็สวยนะคะ เดี๋ยวดอกมาเต็มก็สวยเลย ถ้าชอบนะคะก็สามารถโทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ